สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ข้อสอบเติมคำนะครับ ข้อที่1นะครับไปดูกันเลยนะครับ เป็นของส่วนของเติมคำแล้วนะครับ เขาบอกว่านะครับข้อนี้นะครับเขาบอกว่าออกเทนนะครับ 0.2 โมลนะครับเกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์นะครับกับแก๊สออกซิเจนนะครับที่มากเกินพอนะครับจากปฏิกิริยาดังกล่าวนะครับจะเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กี่กรัมนั่นเองนะครับอย่างแรกนะครับเขียนสมการเคมีมาก่อนนะครับเพื่อหาปริมาณสัมพันธ์นะครับสัดส่วนระหว่างเจ้าออกเทนนะครับกับคาร์บอนไดออกไซด์ก่อนนะครับก็จะเขียนสมการเคมีได้ดังนี้นะครับเสร็จแล้วดุลสมการให้เรียบร้อยนะครับหน้าคาร์บอนไดออกไซด์ก็เติมเลข8นะครับหน้าน้ำก็เติมเลข9นะครับเพื่อทำให้ไฮโดรเจนเข้ากันนะครับทีนี้หน้าออกซิเจนนะครับก็จะเติมด้วย25ส่วน2นะครับดุลเป็นเศษส่วนไปก่อนนะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะตรงนี้เราหาสัดส่วนของเจ้าออกเทนกับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับจากกฎสัดส่วนคงที่นะครับก็จะได้ว่าโมลของคาร์บอนไดออกไซด์ส่วน8นะครับเท่ากับโมลของเจ้าออกเทนส่วน1นะครับเนาะเพราะต้องสัดส่วนของคาร์บอนไดออกไซด์ต่อออกเทนนะครับต้องเป็น8ต่อ1อยู่แล้วนะครับจากตรงนั้นนะครับก็ทำโมลของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับให้เป็นกรัมความสัมพันธ์ระหว่างกรัมกับโมลนะครับก็จะได้ว่ากรัมของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับหารด้วย8คูณ44ก็คือมวลโมเลกุลนั่นเองนะครับจะเท่ากับ 0.2 นะครับซึ่งก็คือโมลของเจ้าออกเทนหลังจากนั้นก็แก้สมการออกมานะครับจะได้กรัมคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับ8คูณ 0.2 คูณ 44 นะครับก็จะเท่ากับ 70.4 กรัมนั่นเองครับผม